เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระสัญญาที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ท่ามกลางปัญหา ลูกรู้ว่าลูกไม่ได้เผชิญเพียงลำพัง พระเจ้าคอยอยู่เคียงข้างลูกเสมอ แม้ในวันที่ลูกอ่อนแอ ลูกขอพึ่งพา ลูกขอไว้วางใจพระองค์ ลูกขอบคุณสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองจิตใจของลูกไว้ ลูกจะรอคอยพระสัญญาของพระองค์ ลูกจะเรียนรู้ที่จะขอบพระคุณ ท่ามกลางมรสุมที่เกิดขึ้น เพราะพระองค์สัญญากับลูกว่า พระองค์จะปกลูกไว้ด้วยปีกของพระองค์ และลูกจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ จะไม่มีสิ่งใดมาแย่งสันติสุขที่พระองค์มอบให้แก่ลูกได้ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน